สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับบนช่อง YouTube ครับ FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องครับวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับมาฟังเรื่องราวของธรรมะที่เป็นเกร็ดธรรมะธรรมดาธรรมดานะครับที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ฟังมาแล้วนะครับหรือก็รู้มาแล้วนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์นะครับเรื่องราวนี้นะครับผมก็นำเรื่องราวมาจาก การเทศนาธรรมนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีครับ เรื่องราวการชำระหนี้สงฆ์เนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยผมก็แปลกใจนะครับบางทีเดินไปวัดนะครับเห็นตู้บริจาคเนี่ยเขียนว่าชำระหนี้สงฆ์นะครับเราก็แปลกใจเรายังเด็กอยู่นะครับคิดว่าเอ๊ะพระนี่ไปสร้างหนี้ได้ด้วยเหรอก็คิดว่าพระเป็นหนี้แล้วเราให้เราไปใช้หนี้นะครับที่จริงแล้วไม่ใช่นะทีนี้เรื่องราวการชำระหนี้สงฆ์เนี่ยเป็นเรื่องราวที่สำคัญอย่างมากนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ให้เทศนาธรรมเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับก็คือว่าของที่อยู่ในวัดเนี่ย ต่างๆเนี่ยเราจะถือวิสาสะนำกลับมาใช้หรือนำกลับบ้านไม่ได้นะครับบางคนเนี่ยไม่รู้เท่าไม่ถึงการก็นำกลับบ้านอย่างนี้นะครับก็จะเกิดเป็นหนี้สงฆ์เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดใครเอาไปแล้วไม่แก้นะครับหรือไม่ทำการแก้ไขเรื่องราวตรงนี้นะครับก็ต้องตกนรกอเวจีนะครับหลวงพ่อบอกไว้อย่างนี้นะครับหรือไม่ก็ต้องเกิดเป็นเปรตนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ อันตรายมากนะครับสำหรับคนที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับบางทีเห็นต้นไม้ในวัดนะครับมีผลไม้ เกิดขึ้นมานะครับก็ไปเด็ดกินนะครับบางทีผมเห็นนะเด็กๆเนี่ยเห็นต้นตะขบนะครับในวัดเนี่ย ลูกตะขบเล็กๆอะฮะมันหวานนะเด็กมันชอบกินนะฮะก็ ไปเด็ดมากินกันโดยไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเป็นบาปนะครับนี่ก็เข้าใจนะครับเป็นเรื่องราวปกติของ ปุถุชนทั่วไปนะครับที่ไม่ทราบเรื่องราวว่าอันตรายแค่ไหนนะครับทีนี้สำคัญแค่ไหนนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านบอกว่า แม้แต่หลวงพ่อปานเนี่ย ก็ยังทำการชำระหนี้สงฆ์คือซื้อของสงฆ์ทุกปีเลยนะครับเนื่องจากท่านทราบดีว่าของที่อยู่ในวัดน่ะเล็กๆน้อยๆเช่นต้นไม้ ดอกไม้ผลไม้ต่างๆพวกนี้ ท่านก็คิดว่าบางคนเนี่ยไม่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยก็มักจะเด็ดไปกินอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เลยขอซื้อของสงฆ์เนี่ยทุกๆปีเป็นเงินจำนวน100 บาทนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยหลวงพ่อปานก็จะอนุญาตให้สามารถเด็ดดอกไม้ไปบูชาเด็ดดอกไม้ไปใช้งานหรือนำผลไม้ไปกินได้เลยนะครับภายในวัดนะครับเพราะว่าหลวงพ่อปานเนี่ยซื้อแล้วนั่นเองนะครับเพื่อป้องกันบาปกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับนี่หลวงพ่อปานเนี่ยก็ได้ใส่ใจกับเหล่า สานุศิษย์ทุกคนนะครับแล้วก็เหล่าฆราวาสเหล่าบรรพชิตนะครับญาติโยมทั้งหลายนะครับท่านก็เข้าใจดีว่าสิ่งที่ไม่รู้เรื่องกันเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดบาปกรรมหนักกันได้นะครับแม้แต่พื้นที่ที่เป็นวัดร้างก็ดีนะ เศษอิฐเศษกระเบื้องต่างๆนะครับหรือต้นไม้อะไรต่างๆในภายในพื้นที่วัดนะครับวัดร้างก็ดีนะตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นของสงฆ์หมดนะครับหลวงพ่อฤาษีนำท่านบอกอย่างนั้นเลยนะครับใครที่เอาไปแล้วเนี่ย ก็มีแต่เรื่องนรกเท่านั้นนะครับที่จะต้องเจอนะถ้าเกิดไม่แก้กันนะครับทีนี้หลวงพ่อก็เลยบอกว่าการที่จะชำระหนี้สงฆ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับก็เลยแนะนำว่า ทุกๆวันหรือทุกๆเดือนเนี่ย ควรที่จะ บริจาคเงินนะครับเก็บเงินเนี่ยใส่กระป๋องไว้อย่างนี้นะครับใส่กระป๋องแล้วก็ อธิษฐานขอนำเงินเนี้ยเป็นการชำระหนี้สงฆ์แล้วก็นำไปถวายวัดไปทุกเดือนก็ได้หรือไปทุกปีก็ได้นะครับการจะชำระให้หมดเลยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ลำบากแต่ขออย่าให้ขาดนะหลวงพ่อฤาษีท่านบอกอย่างนั้นนะครับอย่าให้ไปคิดตรงนั้นแต่ขอให้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ในการที่จะ นำปัจจัยตรงนี้ไปบริจาคเพื่อการชำระหนี้สงฆ์เพราะว่าเราเกิดมาหลายภพหลายชาติเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าเราไปเอาของสงฆ์มาตอนไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเองก็เช่นกันนะครับเวลาไปที่วัดเนี่ย จุดแรกเลยนะครับที่ผมจะทำการถวายเงินปัจจัยเนี่ยผมมักจะไปทำการถวายเงินปัจจัยตรงบริเวณชำระหนี้สงฆ์นั่นเองหรือไม่ก็หยอดตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อธิษฐานขอชำระหนี้สงฆ์แล้วก็ขอถวายเงินเป็นสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ อีกวิธีหนึ่งนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับหลวงพ่อฤาษีนามท่านก็บอกว่าวิธีการชำระหนี้สงฆ์ให้หมดเนี่ย ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์นะครับการสร้างพระเนี่ยหลวงพ่อฤาษีนามท่านบอกว่า ให้สร้างพระขนาดหน้าตัก4ศอกคำว่า4ศอกเนี่ยยาวเท่าไหร่นะครับ1ศอกเนี่ยราวๆ50เซนติเมตรนะครับ4ศอกก็ราวๆ2เมตรครับ ก็เนื่องจากว่าพระพุทธรูปเนี่ยตีราคาไม่ได้นะครับการชำระหนี้สงฆ์เนี่ยก็จะสามารถชำระหนี้ได้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปสร้างหนี้ใหม่เนี่ยก็ต้องเป็นหนี้ใหม่นะต้องระวังให้ดีนะครับการเดินทางไปวัดต่างๆแล้วเนี่ยเราอย่าไปถือวิสาสะใช้กันเองนะครับ ทีนี้หลวงพ่อฤาษีนั้นท่านก็ ให้โอวาทธรรมต่อนะครับว่าถ้าเกิดว่าการสร้างพระเนี่ย ใช้เงินจำนวนมากเนี่ยก็สามารถที่จะรวมเงินกันสร้างได้นะครับคือแต่ต้อง ทำการปิดทองพระด้วยนะครับถ้าเกิดปิดทองพระแล้วเนี่ยก็จะสามารถ เป็นการชำระหนี้สงฆ์ได้ทั้งคณะเลยนะครับเราจะบริจาคบาท2บาท10บาท20บาท100บาทก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการสร้างพระขนาด4ศอกแล้วก็ปิดทองเนี่ยก็จะเป็นการชำระหนี้สงฆ์ทั้งอดีตชาติและปัจจุบัน นะครับทีนี้เวลาเราเดินทางไปที่วัดท่าซุงเนี่ยเราก็จะสังเกตนะครับว่าที่วัดท่าซุงนี่มีพระพุทธรูปเนี่ยเยอะมากนะครับเรียงรายตั้งแต่ ผมเห็นเนี่ยตั้งแต่ วิหารแก้วนะบริเวณโดยรอบเนี่ยยาวไปอ้อมไปถึง วิหาร สมเด็จองค์ปฐมนู่นนะครับยาวไปนู่นเลยนะครับผมก็แปลกใจตอนแรกๆนะครับแต่ก็มาถึงบางอ้อนะครับว่าอ๋อ แต่ละคนเนี่ย สร้างเนี่ยเพื่อเป็นเจ้าภาพในการสร้างชำระหนี้สงฆ์นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดใครไม่มีหนี้สงฆ์เนี่ยถ้าเกิดว่าบริจาคขอชำระหนี้สงฆ์ไปเนี่ยก็จะกลายเป็นเงินสังฆทานไปเป็นวิหารทานไปนะครับก็เป็นบุญนะครับในการบริจาคปัจจัยนะครับก็ไม่อยากให้ซีเรียสตรงนั้นนะครับแต่ทีนี้ก็เรื่องราวนี้นะครับผมหวังว่าเนี่ยคงจะมีประโยชน์นะครับเพราะว่าการชำระหนี้สงฆ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะผมว่านะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินทางไปวัดเราอาจจะไม่รู้ไงครับอาจจะไป ใช้ของสงฆ์โดยไม่รู้ตัวนำถ้วยจานชามต่างๆนะครับนำกับข้าวกับปลากลับบ้านโดยที่ คิดไปเองว่าพระอนุญาตที่จริงพระท่านก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าของทั้งหลายเนี่ยในวัดเนี่ยเป็นของสงฆ์นะครับเราจะไปถือวิสาสะอย่างนั้นไม่ได้นะครับเป็นอันตรายนะครับก็มีเรื่องเล่าเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อท่านนะครับในการที่จะทำบุญเพื่อการชำระหนี้สงฆ์ในอนาคตต่อไปนะครับโอกาสหน้านะครับแล้วมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ